เผ็ดขนาดนี้กินเข้าไปได้ไงวะกระเพาะพังพอดีอ่ะ
พี่คะ มี ตู้หู้ไหมคะ
ยายเจ๊เนี่ย ดูแปลกๆไปปะ
ฟิวก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ
เมื่อกี้ก็ลืมโต๊ะตัวเองด้วยค่ะ
ลืมโต๊ะตัวเองเลยเหรอครับ
ตู้หู้ไม่มี
สงสัยจะกินเผ็ดมากไปหรือเปล่าครับ
ฮะ กินเผ็ดนี่มีผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แป๊บทำไมมาโทษป๊อปคนเดียวล่ะ
พี่บิ๊กหมูหมดแล้วเดี๋ยวหนูไปตักเพิ่มก่อนนะ
จ้ะ ยังไม่ต้องตักเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาบุฟเฟ่หนึ่งที่จ้ะ
ได้เลยค่ะหัวละ179 บาทนะคะถ้าทานไม่หมดทางเราขอปรับขีดละ100 บาทค่ะ
รู้แล้วจะพูดอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ทุกร้านเขาก็ทำเหมือนกันหมดนั่นแหละป้ายก็มีไม่ได้ตาบอดไหม
ค่ะงั้นเชิญลูกค้าเลือกที่นั่งได้เลยนะคะทานให้อร่อยนะคะ
อืม
ใส่พริกซะเต็มถ้วยเลย เขาจะกินได้เหรอเนี่ย
นั่นดิ เผ็ดขนาดนี้กินเข้าไปได้ไงวะ โอ้ยกระเพาะพังพอดีอ่ะ
อะไร มองอะไรไม่เคยเห็นคนกินเผ็ดหรือไง
กินพอดีกว่า
หืยต้องเผ็ดแบบนี้แหละถึงจะแซ่บ
คุณคะ ทางร้านเราไม่อนุญาตให้นำถ้วยขนมหวานมาใส่น้ำจิ้มนะคะ
โอ๊ย มันก็ถ้วยเหมือนกันเนี่ยแหละทำไมจะใส่ไม่ได้อ่ะ
แต่ป้ายทางร้านก็แจ้งแล้วนะคะ แล้วนี่คุณใส่พริกเยอะขนาดนี้กินได้เหรอคะ
กินได้อย่างแล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันเนี่ยกินหมดอย่างแน่นอนทุกอย่างที่ฉันตักไป น่ารำคาญพูดมากอยู่นั่นแหละจะไปกินหมูกระทะละ จุนจ้านจริงเลย
พี่ว่า กินแบบเนี้ย ยายเจ๊คนเนี้ย น่าอร่อยดีนะ
งั้นเราลองทำแบบนั้นดูไหมพี่บิ๊ก
มันจะกินได้เหรอเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
ไม่น่าไหวนะ
<laughs> เอออย่าไปสนใจเขาเลยพี่ว่าเรากินของเราดีกว่านะเออเดี๋ยวไอ้เจ๊นั้นด่าเอาอีก
อืมอืมอืม อืม
โอ้ย
คุณคะ กำลังจะไปไหนล่ะคะ
อ๋อ เออคือฉัน ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถอะค่ะ
แล้วจะให้ฉันเชื่อได้ไงคะว่าคุณจะไม่หนีไปไหน
เออ งั้นคุณก็ตามไปที่รถด้วยกันสิคะ เออ พี่คะ น้ำจิ้มอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็ ตรงนี้ไงคะ น้องก็มาตักไปแล้วนี่ จำไม่ได้เหรอ
สงสัยความจำเสื่อมชั่วคราวอะค่ะ อ๋อ แล้ว หนูนั่งตรงไหนอะคะ
นี่ไงคะโต๊ะน้อง
อ๋อ ค่ะ
อะไรวะ
เออ พี่คะ มี ตู้หู้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เต้าหู้ไม่มี
อะไรวะ นี่กินเผ็ดจนเพี้ยนไปแล้วเนี่ย ไม่เหมือนเดิมเลย ทิชชู่ค่ะ
ฟิลว่ายายเจ๊เนี่ย ดูแปลกๆไปปะ
ฟิวก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเขาแปลกๆอะ
จริงค่ะ เนี่ย ตั้งแต่เขากลับไปเอากระเป๋าตังค์ที่รถมา เขาก็ไม่เหมือนเดิม
สงสัยจะกินเผ็ดมากไปหรือเปล่าครับ
กินเผ็ดนี่มีผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมโต๊ะตัวเองด้วยค่ะ
ลืมโต๊ะตัวเองเลยเหรอครับ
ขาดเหลืออะไรแจ้งได้นะคะ น้องคะ จะไปไหนล่ะคะ
อ๋อ คือว่า จะไปเอาโทรศัพท์มือถืออะค่ะ พอดีว่าเมื่อสักครู่ไปเอากระเป๋าสตางค์แล้ว แล้วลืมไปว่าเงินสดไม่พอจ่ายอะค่ะ ก็เลยว่าจะเอาโทรศัพท์มาโอนนะคะ
อีกแล้วเหรอคะ นี่น้องขี้ลืมเหรอคะเนี่ย
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูขอไปรถแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โห ทำไมมารยาทงามจังเลย ใส่เช็คบิล ของน้องเช็คบิลเลยนะคะ
เช็คบิลอะไร ฉันยังกินไม่อิ่มเลย นี่จะไล่ลูกค้าเหรอคะ
อ้าว ก็เมื่อกี้บอกว่าจะไปเอามือถือมาโอนเงิน ก็คิดว่าจะมาจ่ายตังค์แล้วค่ะ
ก็แค่ไปเอามาก่อนไง ยังไม่ได้จะเช็คบิลตอนนี้หรอก จะกินต่อ มีปัญหาอะไรไหม เพิ่มดีกว่า
อะไรของเขาวะ ก็เมื่อกี้บอกว่าจะไปเอามือถือมาโอนเงิน กลับมากลายเป็นคนเดิมอีกแล้ว กินเผ็ดนี่มันเป็นขนาดนี้จริงเหรอเนี่ย ต่อไปฉันจะไม่กินเผ็ดแล้ว
อิ่ม เช็คบิลค่ะ
แหม ตัวเล็กนิดเดียวแต่กินเยอะนะคะเนี่ย
ค่ะ โอนนะคะ179 บาท
ค่ะ
โอนแล้วค่ะ
นี่คุณมีฝาแฝดเหรอคะ
อะไร ไม่มี
จะไม่มีได้ไง แล้วนี่รูปอะไร
สวยแล้วไง เจ๊คะ หนูขอโทษนะคะ ต่อไป หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ก็ป๊อปสิคะ อยากกินแต่ไม่อยากจ่ายสองหัว ก็เลยวางแผน อ้าว แป๊บ ทำไมมาโทษป๊อปคนเดียวล่ะ
พอเลย ไม่ต้องทะเลาะกัน รวมหัวกันอ่ะ ก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ พวกเธอสองคนอ่ะ อย่ามาใช้ความพิเศษ มาทำเรื่องผิดๆแบบนี้อีกนะ
โอ้ย รู้แล้วล่ะเจ๊ พวกเราก็แค่อยากลองดูเฉยๆอะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เจ๊ยกโทษให้พวกเราได้ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นก็จ่ายมาสองหัว หัวละ179 บาท ก็เป็น358 บาท จะโอนหรือสด
โอนค่ะ แป๊บ เดี๋ยวป๊อปโอนให้ก่อนนะ แล้วแป๊บค่อยโอนคืนป๊อป ก็ได้ เรียบร้อยค่ะ ไปดิ รอด้วย
เฮ้ย ที่ไหนได้ ฝาแฝด
ตอนแรกก็คิดว่ากินเผ็ดเยอะเกินไป ที่ไหนได้ไม่ใช่
คนอะไรชื่อป๊อปกับแป๊บน่าจะชื่อป๊อปกับปอบ
แต่อีกคนนึงอ่ะเหมือนปอบนะคะ
เออโอ้ยคนอะไรไม่รู้กินอย่างนั้นปอบไปชัด เออ